ตัวนี้เป็นนะครับ เป็น Netbook นะครับ Acer One 10 ตัวเนี้ย มันชาร์จไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่า ตัวแจ็ค รูแจ็คนะมันหลวมนะครับ แล้วก็เครื่องมีการกินกระแสสูง เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามัน เป็นยังไงฮะ ใช้ power supply นะครับ ดูกระแสอาจจะไม่ชัดนะครับ มันจะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตั้งแต่ 0 ยัน 1 แอมป์ถึง 2 แอมป์มันจะวิ่งอยู่อย่างนี้นะแต่ก็ลงไปละ นะแล้วมันก็เป็น0นะครับ วนไปวนมาอย่างนี้นะครับเนี่ย แต่พอเอามือไปจับไปตรง หน้า DC Jack นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะ ไม่แน่นนะครับ ดูเหมือนอาการง่ายๆนะ นี่นะครับ ดูเหมือนอาการง่ายๆนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้รุ่นนี้นะครับไอ้ตัวแจ็คตัวนี้นะครับ มันไม่มีขายนะครับ เนี่ย ทีนี้เราต้องมาแกะกันก่อนนะครับ แกะก็เหมือนแกะเจ้าตัว แท็บเล็ตนะครับ เนี่ยมันต้องมีเครื่องมือแกะแบบนี้เนี่ยเหมือนแกะพวกหน้าจอมือถืออะ ต้องมีตัวดูดจอนะครับ ไปกันจอล้มนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยต้องมา ติดไว้นะครับ ติดไว้สักจุดนึงครับ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเอาไว้ใช้ประคองจอครับ หลุดไปแล้วเดี๋ยว ตัวนี้ครับมันมีน็อตอยู่นะครับ มันมีน็อตอยู่ทางด้านตรงท้ายมันนะตรงตูดมัน เดี๋ยวต้องขันน็อตออกนะครับ เพราะว่ามันมีสกอตเทป มันติดอยู่นะครับ นี่นะครับพอมันต้องเซาะร่องแบบนี้นะครับ ดูซิว่ามันมีกาวมีอะไรไหมส่วนใหญ่ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันมีนะครับลองใช้พลาสติกเซาะดูก่อนนะครับ ระวังเลยนะครับ ระวังมันแตก ก็มีอุปกรณ์อยู่ พอสมควรครับสำหรับเจ้างัดแงะพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกความชำนาญนะครับสำหรับในการเปิดจอ บางครั้งเราต้องไปเปิดจอของเจ้า All in One นะครับ แต่ตัวนี้มันตัวเล็กนะครับ ต้องค่อยๆงัดดูนะว่าอันไหนที่มันติดอะไร หรือว่ามันติดน็อตอะไรเนี่ย ก็ต้องค่อยๆเอาออกนะครับ อย่าไปงัดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมันแตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัว บริเวณนะครับ ที่มันเป็นรอยต่อนะครับ ที่มีเป็นปุ่มเป็นอะไรเนี่ย ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวมันจะ แตกนะครับ ลองงัดดูก่อนนะครับ ลองใช้พลาสติกงัดดู มันจะเสียเวลาครับตรงช่วงงัดนะครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองงัดดูก่อนนะครับ ถ้ามันยังไม่เข้านะครับ รูดดูก่อนนะ ทีนี้นะครับ จะมีน็อตตรงนี้นะครับต้อง แงะมันออก มันจะซ่อนอยู่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับแกะอันนี้ออกก่อน หลังจากที่เรารูดๆแล้วนะครับ จะ เอาน็อตออกก่อนก็ได้ครับหรือว่าจะรูดเบาๆก่อนนะครับ ว่ามันมีกาวไหม ทีนี้ก็ใช้ ไขควงครับเอา น็อตที่ยึดดอกตรงนี้2ตัวนะครับ ค่อยๆงัดนะครับตรงนี้ระวังแตกเลยนะ งัดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะติดตรงมุมๆมาต้องระวังนะเดี๋ยวมันแตกเพราะตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะตรงนี้ ส่วนในที่หน้าจอมันเป็นแก้ว ตัวงัดแต่ต้องมีหลายอันหน่อยนะครับ มีเอาสามารถเอาพลาสติกลงได้ไหมนะครับลงไม่ได้ก็ค่อยๆใช้แผ่นสแตนเลสบางๆนะครับค่อยๆ ยัดใส่เข้าไปต้องระวังครับตรงนี้ แกะตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ดูที่มีน็อตซ่อนไหมไม่มีนะไม่มี โอเค ผ่านไป นะครับตรงจุด เชื่อมโยงระหว่างคีย์บอร์ดจอนะครับระวังแตกเลยนะครับ มันบางนะครับมันบาง อีกจุดที่สำคัญก็คือตรงสวิตช์นะฮะ มันจะมีสายแพรอยู่ตรงนั้น ก็ ครับต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่งั้นมันจะขาดแล้วงานเข้าเลยนะครับถ้าสายแพรขาดนี่ ต่อกันยาวเลยนะครับ เพราะนั้นระวังดีกว่านะครับ นี่ตรงแถวๆนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมี พวก เป็นแจ็คอะไรพวกนี้ ก็พยายามนะครับ ให้จะไปแงะมันทีหลัง ตรงด้านนี้นะครับ เอาจากตรงมุมก่อน มันจะเริ่มค่อยๆออกมานะครับ สอดเข้าไปลึกๆนะครับ แล้วงัดมันออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเวลาแล้วมันจะใกล้หลุดไม่หลุดเนี่ยครับ <laughs> อย่ารีบนะ ไอ้ตรงนี้ต้องระวังนะเดี๋ยวมันแตกครับเนี่ยหลุดมือเนี่ย ผมต้องเอาตรงนี้ประคองเอาไว้ ส่วนใหญ่ก็คือรุ่นพวกนี้นะมันจะเกี่ยวตรงบนส่วนหัวมันนะครับ มันจะมีกล้องมีอะไรนะครับมีไมค์มีกล้องมีสวิตช์ตรงนี้ที่ผมบอกให้ระมัดระวังมากๆเลยนะ มันจะมีสายแพรอยู่นะครับ ค่อยๆงัดไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ เอาแผ่นสแตนเลสแข็งๆบางๆนะครับไม่ได้มีขาย เยอะครับตัวอันไม่กี่ตังค์ครับตัวนี้ หาซื้อได้นะครับที่ร้าน ซ่อมมือถือนะครับเสือป่ามีขายเยอะเลย ค่อยๆงัดไปนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนี่เป็นทำความชำนาญนะครับ มันไม่มีตำรานะครับไอ้พวก อย่างเงี้ยมันต้องสร้างความคุ้นเคยกับมือเรา กับเครื่องมือที่เรามีใช้นะ บางเครื่องเนี่ยมันแตกมานี่ก็ไม่รับครับ <laughs> จอแตกมานี่ผมไม่เอา อันนี้ครับเปิดฝามาแล้ว ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับโฟกัสตัวนี้ตอนนี้ผมใช้กล้องอีกตัวนึง น็อตนะครับเดี๋ยวแม่เหล็กดูดเก็บเอาไว้ ทีนี้มาดูกันนะครับ ว่ามัน เสียตรงไหน เห็นไหมครับมันจะเหมือนคล้ายๆแท็บเล็ตเลย เนี่ย มีแบตอยู่2ก้อนนะครับแล้วก็มีเมนบอร์ด นะจะมีแจ็ค ตรงที่ใส่หูฟังนะครับดูท่าทางจะ มันล่อนมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง เมนบอร์ดอยู่ด้านบนนะครับอันนี้คุณจะไม่เห็นว่ามันมีฮาร์ดดิสก์กับแรมเพราะมัน onboard หมดนะครับ อันนี้เป็น ซาวนะครับไปสำหรับใส่หูฟังนะครับ อันนี้เป็นตัวแจ็คที่เสียบไฟนะครับอันนี้ไม่ใช่ซาวเป็นแจ็คที่เสียบไฟนะครับ จะมี3จุดนะครับที่ มันอาจจะ crack อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับว่ามันบางด้วยมันใช้มานาน ทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบัดกรีมันทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปส่องกล้องดูอีกทีครับแต่กล้องตัวนี้มันก็ขยายประมาณขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องใช้ อันนี้น่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเป็นแจ็ค สำหรับเสียบนะครับเราจะเห็นว่านะครับไอ้ตรงกลางที่เป็น แท่งตรงนี้มานะครับ อันนี้ผมใส่ฟักก่อนให้สังเกตดูนะครับว่าไอ้ตรง เส้นตรงกลางนะครับมันจะเป็นเข็มนะครับเห็นไหมครับ สีทองทอง ไอ้ตรงนั้นนะ มันบางด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียบใช้กันมานานนะมันสึก ส่วนไอ้เรื่องแถบด้านนี้ก็คือมันแค่ขาล็อกนะครับ จริงๆนะถ้าเกิดมันเสียเยอะนะต้องแกะเอาบอร์ดมันออกมาเลยนะครับเนี่ยมันจะยุ่งไป เห็นไหมครับว่า ไอ้ตรงนะครับตรงรูเสียบมันอะที่เป็นพิน นี่มันเป็นทองแดงอะนะ คุณเห็นว่ามันเงาๆใช่ไหม มันสึกไปนะครับตัวนี้มันสึกไปจริงๆแล้วทางที่ดีคือต้องเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาเปลี่ยน แต่ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนเนี่ยมันได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันหายไหมนะครับ ผมก็ย้ำนะครับเติมตะกั่ว ลงไป นะครับใช้ลวดซับตะกั่ว ในบางช่วงนะครับ เพราะว่าถ้ามันเยอะไปก็เอาลวดซับเอาออกนะครับ บัดกีธรรมดาธรรมดานะครับเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีอะไรครับก็บัดกี้แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาด แต่ตัวสีดำๆนั่นคือเป็นตัวค่าความต้านทานนะครับตัวนี้เป็นตัว R สีดำนะครับ มันตัวที่ว่า มีไฟเข้ามาเนี่ยมันจะมีความร้อนเนี่ยเพราะมันมีตัวกันอากระชากไฟนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ โซเว่นล้างนะครับนี่ รอแห้งครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปเทสดูนะครับทีเนี้ย ปัญหาคืออย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตรงรูกลางอ่ะ มันสึก ผมจะเลยจำเป็นที่จะต้องนะครับ เอาตัวลวด นะลวดทองแดงเนี่ย เสริมเข้าไปในรูนะครับแต่ว่า เราจะไปเสริมเข้าไปในรูของ ตัว Netbook เนี่ยไม่ได้นะครับ ผมจะมาเสริมในส่วนในรูของแจ็คนะครับเป็น DC Jack เนี่ย แต่มันเล็กๆนะครับแต่มันเท่าปลายเส้นผมมัน ประมาณขนาดนี้นะครับผม เราก็จะเอามันมารวบๆนะครับยิงใส่ยัดใส่ไปทีละเส้นก็ได้นะครับ มันจะได้มีความหนานะครับ คุณสังเกตดูนะสมัยตัวที่มันเป็นแจ็คนะครับ ที่มันเป็นส่วนใหญ่นะเขาจะพัฒนาขึ้นนะให้รูมัน แจ็คตรงรูตรงกลางมันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาตัวนี้สามารถเอาไปใช้แก้กับ โน้ตบุ๊ก ได้นะครับ ที่มันมีแจ็คที่ว่ามันสึกแบบนี้ ตรงพินกลางมันสึกเยอะนะครับผมก็จะเอาลวดพวกนี้ เข้าไปเสริมนะครับเข้าไปเสริม มันใช้ได้นะ แล้วมันก็นะครับเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับในการเปลี่ยน เพราะถ้ามันหาซื้อไม่ได้แล้วตัวแจ็คตัวหนึ่งนะครับ มันไม่ต่ำกว่า200นะ แล้วสั่งทีเป็นอาทิตย์เนี่ยนะครับต้องสั่งจากจีนมา ผมก็จะเอาอย่างนี้นะครับเนี่ยเอา ลวดทองแดงจาก นะครับลวดซับตะกั่วนะครับทองแดงเนี่ยยัดใส่ไปข้างในในรูนี้ จริงๆผมยัดใส่ไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามัน น้อยอะไร ใส่เข้าไป สักเส้นสองเส้นนะครับใส่เข้าไป จับมันยัดใส่เข้าไปแบบนี้นะ อย่าให้มันโผล่มานะ เพราะเดี๋ยวมันช็อตครับ มันจะเล็กมากเลยครับ แล้วผมก็เอาขา R นะครับยัดใส่กระทุ้งใส่เข้าไป ให้มันเข้าไปนะครับ จริงๆเข้าไปไม่หมดครับ ลวดมันก็อยู่ข้างในเนี่ยครับเนี่ย อันนี้ เรียกว่าใช้วิธีการว่า ทำให้มันหนาขึ้นนะครับ ก็ใส่ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงนะครับเพราะว่ามันมีตะกั่วนิดนึงนะครับในตรง ปลายลวดอ่ะ ผมให้ความร้อนมันแล้วก็มันจะได้ติดนะครับ ติดอยู่ข้างในอย่าให้มากนะครับไม่ต้องใช้หัวแรงก็ได้นะครับ พอให้มันอยู่ครับเนี่ย บางทีก็ผมใช้มาวิธีนี้ 2-3 ตัวแล้วนะ แต่ว่าเป็นหัวมันหัวแจ็คหัวใหญ่หน่อยแต่ว่าไอ้พินกลางมันหลวมไง ก็ต้องเอาพวก แบบนี้ไปเสริมใส่เข้าไปนะครับตรงหัวแจ็ค ที่มาทดสอบนะครับ เอามาทดสอบ ก่อนประกอบนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วนะ เสียบไปแล้ว กระแสขึ้นมานะครับเป็นแอมป์เลย1 แอมป์ นะครับ ก็ยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันเราก็ต้องเสริมเข้าไปอีกนะครับ จนกว่ากระแสมันจะนิ่งนะครับ ตอนนี้มันติดมาแล้ว ประมาณ1 จุดประมาณที่อื่นกินแอมป์เลยนะครับเนี่ย1แอมป์เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งอยู่ เป็น0 จุดบางทีก็0เลยนะครับอันนี้นี่วิ่งคงที่แล้ว1แอมป์นะครับเนี่ยวิ่งกินกระแส1แอมป์ แรงดันประมาณ5 โวลต์นะครับ มาครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ